การรวมประเทศนะครับมันสลับซับซ้อนนะครับการรวมประเทศนะครับหรือการแยกดินแดน เป็นเรื่องที่ซับซ้อนและ ต้องมีการเจรจาและตกลงร่วมกันระหว่างประเทศและกลุ่มเกี่ยวข้องนะครับ ในกรณีไทยใหญ่ในรัฐฉานประเทศพม่า มีหลายปัจจัยที่ต้องพิจารณานะครับ
คนไทยใหญ่ในรัฐฉานทั้งสมัยนี้สมัยโบราณเชื่อถือสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและคนยุคนี้เชื่อถือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถของไทยแม้ปัจจุบันนี้เจ้าฟ้าของไทยใหญ่จะดับสูญเชื้อสายเจ้าฟ้ากระจัดกระจายไปอยู่คนละทิศละทางแต่ศรัทธาอันหยั่งรากลึกมาเป็นพันปีในจิตใจของคนไทยใหญ่ไม่เคยสูญหายจากหลักฐานปรากฏชัดในทุกบ้านของทหารกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่หรือ เอส เอส เอ แม้กระทั่งบนเวทีงานฉลองปีใหม่ของไทยใหญ่สูงสุดแห่งการเคารพบูชานั้นคือพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ตระหง่านสง่าอยู่กลางยอดดอยไตแลซึ่งจากที่ทีมข่าวเดินอยู่ในบ้านของคนไทยใหญ่แหงนมองผนังห้องใกล้หิ้งบูชาพระจึงเป็นเรื่องปกติธรรมดาอย่างยิ่งที่จะได้พบรูปในหลวงพระราชินีประดับอยู่โดยทั่วทั่วไม่ต่างอะไรจากบ้านของคนไทย
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
การรวมประเทศนะครับมันสลับซับซ้อนนะครับแต่ว่า มันก็เป็นไปได้นะครับมันมีทางเป็นไปได้หมดนะครับ มีพี่น้องท่านนี้นะครับก็มาขออนุญาตนะครับมาคอมเมนต์นะครับ ก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้นะครับที่รัฐฉานนะครับ จะมารวมกับไทยได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามา แสดงความคิดเห็นนะครับก็ ประเทศไทยของเรานะครับกำลังนะครับไม่ใช่กำลังนะครับก็เข้าสู่ สังคมผู้สูงอายุนะครับ ต่อไปนี้นะครับ ก็ประชากรของเราก็จะลดน้อยลงนะครับเหลือ หกสิบกว่าล้านคนเองนะครับไม่ใช่ เจ็ดสิบแปดสิบ ล้านแล้วนะครับก็ ต้องการนะครับที่จะ ได้กำลังนะครับ ในการขับเคลื่อนนะครับทั้งกำลัง คนรุ่นใหม่แล้วก็กำลัง แรงงานนะครับ แล้วก็พื้นแผ่นดินนะครับก็สำคัญนะครับ มาพูดกันต่อนะครับ ถึงเรื่องการรวมนะครับ การรวมประเทศนะครับ การที่ รัฐฉานนะครับจะแยกดินแดน ออกจากพม่านะครับ มาอยู่กับประเทศไทยนะครับ ก็เราไม่ต้องพูดถึงนะครับ ผู้นำนะครับ ถ้าไปขอตรงๆเขาไม่ให้อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ ทางพม่านะครับก็แบ่ง เป็นกลุ่มนะครับ กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆนะครับ ที่กำลังต่อต้านทหารพม่าอยู่นะครับ ถ้าเขาแยกตัวออกมาได้นะครับ เราก็ยินดีนะครับ ถ้าเกิดว่า อยากจะมารวมประเทศกับประเทศไทยนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงนะครับ เรื่องการรวมประเทศนะครับ การแยกดินแดนมารวมกันนะครับ มันเป็นไปได้ไหม มันได้ไหมนะครับ ก็ ผมก็ไปหาข้อมูลมานะครับ ก็ การรวมประเทศนะครับ หรือการแยกดินแดน เป็นเรื่องที่ซับซ้อนและ ต้องมีการเจรจาและตกลงร่วมกันระหว่างประเทศและกลุ่มเกี่ยวข้องนะครับ ในกรณีไทยใหญ่ในรัฐฉานประเทศพม่า มีหลายปัจจัยที่ต้องพิจารณานะครับ ความท้าทายนะครับ ก็คือหมายความว่ามีความท้าทายมากนะครับ หนึ่งนะครับ ความซับซ้อนของปัญหานะครับ ปัญหาของไทยใหญ่ในรัฐฉานเป็นเรื่องที่ซับซ้อนและเกี่ยวข้อง กับหลายปัจจัยเช่น การเมืองประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม เศรษฐกิจนะครับ สองนะครับ การสนับสนุนจากประชาคมระหว่างประเทศนะครับ การแยกดินแดนหรือการ รวมประเทศ ต้องได้รับการสนับสนุนจากประชาคมระหว่างประเทศ นะครับ สาม การยอมรับจากรัฐบาลพม่านะครับ รัฐบาลพม่าอาจไม่ยอมรับการแยกดินแดนหรือการรวมประเทศกับประเทศไทยนะครับ อันนี้คือปัญหาของเขานะครับ ก็ ถ้าเกิดว่ากลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆนะครับ สู้รบกันนะครับ สู้รบกับ ประเทศพม่า รัฐบาลพม่านะครับ มิงออนไลน์นะครับ ก็ สามารถที่เจรจาแยกดินแดนได้นะครับ ความเป็นไปได้นะครับ แสดงว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะครับ ความเป็นไปได้หนึ่งเจรจาและตกลงร่วมกัน การเจรจา และตกลงร่วมกันระหว่างรัฐบาลไทย รัฐบาลพม่าและกลุ่มไทยใหญ่ ในรัฐฉานอาจเป็นหนทางที่ดีที่สุด ในการแก้ปัญหานะครับ ก็ต้องเจรจากัน ทั้งสองฝ่ายนะครับ ไม่ใช่ว่าจู่ๆก็จะมารวมกันนะครับ รัฐบาลไทยก็ยอมรับ ทางรัฐบาล ทหารพม่ามิงออนไลน์ก็ยอมรับนะครับ ถ้าเขาแยกตัวออกมาได้มิงออนไลน์ก็ต้องยอมรับนะครับ แล้วก็รัฐฉานนะครับ ผู้นำทางรัฐฉานก็ยอมรับนะครับ ก็คือมาตกลงรวมร่วมกันนะครับ ที่จะมารวมประเทศนะครับ สอง การสนับสนุนจากประชาคมระหว่างประเทศนะครับ การสนับสนุนจากประชาคมระหว่างประเทศอาจช่วยในการเจรจาและตกลงร่วมกันเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ ก็เราก็ ถ้าแยกออกมาแล้วนะครับ เราก็ไปขอนะครับ ขอให้นานาประเทศช่วยนะครับ สนับสนุนนะครับ มันเป็นไปได้อยู่แล้วนะครับ สามนะครับ การพัฒนาทางเศรษฐกิจและสังคม การพัฒนาทางเศรษฐกิจและสังคมในรัฐฉานอาจช่วยลดความตึงเครียดนะครับ นี่แหละครับ ก็ เราก็จะต้องช่วยนะครับ ก็จะต้องช่วยสนับสนุนนะครับ ทาง ผู้นำทางไทยใหญ่นะครับกะเหรี่ยงนะครับ เพื่อวันหน้าอนาคตนะครับ เขาจะได้มานะครับ เขาจะได้แยกดินแดนได้ แล้วก็เขาก็จะได้มารวมกับเรา เป็นผลดีมากมายนะครับ ทั้ง ทรัพยากรนะครับ ทั้ง แผ่นดินนะครับ ประเทศที่จะเป็นมหาอำนาจได้นะครับ ก็จะต้องมีดินแดนนะครับ ที่กว้างใหญ่นะครับ ที่ดินมีดินแดนที่มาก และประชากรที่เยอะนะครับ ก็ดูเอานะครับ รัสเซียนะครับ จีนนะครับ แล้วก็ดูดูนะฮะ ดูอย่างกับ สิงคโปร์ ญี่ปุ่นเกาหลีนะครับ ถึงแม้ว่าจะเจริญนะครับ ก็ ยังไม่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ถ้าเราได้ดินแดน เพิ่มขึ้นเยอะกว่านี้นะครับ โดย ไม่ต้อง ลงทุนอะไรมาก โดยไม่ต้องก่อสงครามเพียงแต่หยิบยื่น มือนะครับเข้าไปนะครับ ให้คนไทยใหญ่ให้คนรัฐฉานนะครับ กะเหรี่ยงนะครับ ที่เขาต้องการความช่วยเหลือนะครับ ก็จะดีนะครับ ก็ยกตัวอย่างนะครับ มีหลายประเทศที่เคยแยกดินแดนและรวมกันใหม่ เช่น เยอรมนีที่เคยแบ่งเป็นเยอรมนีตะวันออกและ เยอรมนีตะวันตกนะครับ แต่รวมกันใหม่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ เวียดนามนะครับ เวียดนามที่เคยแบ่งเป็นเวียดนามเหนือและเวียดนามใต้นะครับ ก็รวมกันใหม่ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก นะครับ เยเมนนะครับที่เคยแบ่ง เป็นเยเมนเหนือ เยเมนใต้ แต่รวมกันใหม่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ สหรัฐอเมริกานะครับที่เคยเป็น สิบสาม อาณานิคมนะครับ แต่รวมกันเป็นประเทศเดียว แคนาดาที่เคยเป็นอาณาจักรของอังกฤษนะครับ แต่รวมกันเป็นประเทศเดียวในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ นี่แหละครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เป็นไปได้หมดนะครับ มันเป็นไปได้อยู่แล้วนะครับ อยู่ที่ว่า ทั้งสองประเทศ จะมาคุยกันนะครับ สมมติว่า ไทยใหญ่รัฐกะเหรี่ยงนะครับ แยก ดินแดนมาส่วนหนึ่งนะครับ ก็มาเจรจากับประเทศไทยนะครับ เพื่อที่จะอยากจะรวมนะครับ แล้วก็ให้นานาประเทศ เขาสนับสนุนนะครับ มันเป็นไปได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ประชากรไทยลดลงนะครับ ต้องการแรงงาน แล้วก็รัฐบาลนะครับ ไม่เคยพูดถึงเรื่องนโยบายเรื่องนี้เลยนะครับ เราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ เดี๋ยววันหน้าเราก็จะไม่มี วัยทำงาน ไม่มีคนทำงาน ไม่มีทหาร ไม่มีตำรวจนะครับ รัฐบาลแต่รัฐบาลมาก็ เอาแต่ผลประโยชน์ ส่วนตัวนะครับ ไม่เคยคิดถึง ประโยชน์ของประเทศชาติ นะครับ เรื่อง ของประเทศชาติเขาไม่คิดนะครับ เราคนไทยนะครับ ทุกคนต้องช่วยเป็นหูเป็นตานะครับ เจ้าหน้าที่รัฐนะครับ ถ้ากระทำผิดนะครับ แจ้งนะครับ แจ้งไปที่ สื่อนะครับ จะได้ ข่าวโด่งดังแล้วก็จะได้ ถูกจับดำเนินคดีนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้เสมอนะครับ เพียงแต่ เราจะต้องพูดคุยกันนะครับ ตกลงกันนะครับ กฎเกณฑ์ทุกสิ่งทุกอย่างมนุษย์เป็นผู้เขียนขึ้นนะครับ สามารถที่จะลบ ออกหรือว่าจะฉีกทิ้งนะครับ แล้วก็เขียนขึ้นมาใหม่ได้นะครับ เหมือนกับเขมรนะครับ เราไปลงนามกับเขานะครับ เขาไม่ทำตามนะครับ เขาไม่เคย ทำตามแม้แต่ข้อเดียว เราก็สามารถที่จะฉีกนะครับ ไม่รู้ว่ารัฐบาลไทยทำอะไรอยู่นะครับ ทำไมถึงไม่ฉีกนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอให้ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ อากาศเย็นแล้วนะครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับ แล้วก็ไม่ข้ามโฆษณานะครับ สวัสดีครับ